ฝากวิเศษกับพี่ต้มด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ ไหน จะเอาชนะให้ได้เลยเอาแต่ใจตัวเองลูกชายล่าของแม่ครับลูก ลูกชายล่าของแม่ อ้าวพี่ต้มดูน้องด้วยนะ ลูกชายล่าของแม่ พี่ต้มเลี้ยงวิเศษนะฝาก เอฟ ซี เลี้ยงวิเศษด้วยนะคะฝากด้วยนะ ดูแลข้าวใหม่แป๊บนึงนะคะข้าวใหม่กินน้ำก่อน แม่ข้าวใหม่กินน้ำก่อนพี่ต้มดูแลน้องด้วยนะลูก พี่ต้มเลี้ยงน้องด้วยนะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เลี้ยงวิเศษด้วยนะคะดูแลวิเศษให้ด้วยนะ พาข้าวใหม่กินน้ำก่อน อุ้มข้าวใหม่กินน้ำก่อนนะคะ <coughs> อุ้มข้าวใหม่กินน้ำก่อนนะคะ ต้มอย่าพาน้องวิ่งเล่นนะลูกห้ามพาน้องวิ่งเล่นนะนั่นนั่นระวังหัวหายต้ม ต้มระวังหัวหายนะไปเลียให้น้องอีก ต้มระวังหัวหาย เลียเลียตัวให้น้องเลียตัวให้น้องโอ้เก่งจังเลยพี่ต้มอ่ะ อ่ะเร็วข้าวใหม่กินน้ำเร็วๆลูก กินน้ำเร็วๆเอาแต่ใจนะเราอ่ะฮะ ครับครับครับลูกครับ พี่ต้มเลี้ยงน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ตรงนั้นไปก่อนนะลูกเด็กๆ อย่าเห่าลูกไม่ต้องเห่าไม่ต้องเห่า เห่าทำไม ไม่ต้องเห่านะ ไม่ต้องเห่านะ ไม่ต้องเห่าเลยนะ ไม่ ไม่จะไปไหนไม่จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนของแม่ชี้จะไปไหนโอ้ เดินไปทั่วเลยใหม่ๆเดินไปทั่วเลย ทำอะไรกันสองพี่น้องเนี่ยฮะ <laughs> อ่านคอมเมนต์ให้แม่หรือเปล่า ฮะ อ่านคอมเมนต์ให้แม่ไหมเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเครื่องก่อน อ่านคอมเมนต์ให้แม่ไหมเนี่ย
เพื่อพลังงานที่ท่านสร้างไว้ในโลก
ฮะ เดินไปทั่วเลยใหม่ๆเดินไปทั่วเลย ทำอะไรกันสองพี่น้องเนี่ยฮะ อ่านคอมเมนต์ให้แม่หรือเปล่า ฮะ อ่านคอมเมนต์ให้แม่ไหมเดี๋ยวโทรศัพท์อีกเครื่องก่อน อ่านคอมเมนต์ให้แม่ไหมเนี่ย
เทพพลังงานที่ท่านสร้างไว้ในโลกนะ
ฮะ ข้าวใหม่งอแง เดี๋ยวต้องฝากวิเศษอยู่กับพี่ต้มแล้วก็ฝากวิเศษอยู่กับ เอฟ ซี พ่อแม่แม่ช่วยกันเลี้ยง น่ารักมากเลย นั่งกันอยู่หน้าจอน่ารักมากเลย เป็นภาพที่น่ารักมาก โอ้พี่ต้มพี่ต้มเขาเป็น พี่ต้มเนี่ยเขาตั้งแต่รุ่นปังปอนแล้วนะคะพี่ต้มอ่ะอยู่ตั้งแต่รุ่นปังปอนนะคะพี่ต้มเนี่ยเขาเขาเป็นแมวแมวมีเจ้าของแหละแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงปล่อยนะคะเขาเลี้ยงปล่อยแล้วตอนที่แม่เกียงอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ พี่ต้มอ่ะแม่เกียงจะเอาข้าวพี่ต้มกินทุกวันนะคะ เอาเอาข้าวให้พี่ต้มกินทุกวันแล้วเสร็จแล้วเนี่ยกินไปกินมาพี่ต้มอ่ะก็เหมือนกับว่าอยากจะอยู่กับแม่ไงพี่ต้มอ่ะเดินข้ามถนนมาขอแม่อยู่ด้วยนะคะ เดินข้ามถนนมาขอแม่อยู่ด้วย เอาไปเอามาก็เลยต้องรับพี่ต้มเลี้ยงนะคะ ตอนแรกพี่ต้มมาเนี่ยสีเขาจะออกออกจางๆกว่านี้นะคะ แต่พออยู่กับแม่เกียงนานๆอ่ะเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ไงสีเขาเลยเข้มนะคะอ้วนมากเลยนะคะพี่ต้มน้ำหนักก็น่าจะหกกิโลขึ้นไปนะคะ หกกิโลขึ้นไปข้าวใหม่โวยวายข้าวใหม่ไม่ค่อยอยากจะให้แม่อุ้ม ไม่ค่อยอยากจะให้ใครยุ่งอยากจะไปอย่างเดียวเลยข้าวใหม่ <laughs> ข้าวใหม่นี่เป็นพี่ชาย